โบยบินเบิกฟ้านะครับกำลังสอดต่อสายไฟนะครับ ทีรี่ได้ไหม
การนี่นิ้วทีเรา เออเฮ็ดนิ้วนี่ เอาแจ็คนะ เร็วเร็ว
ไฟเก่งในสนาม โอ้ไฟบางนี้นะครับ ของโบยบินนะครับ
จะไปไล่ดอกยี่พัน
สนามคือคักยังนะครับผม
ไปสดเลยนะ
โอ้ย ไปโบยบินเบิกฟ้านะครับ
นี่แหม่
สูตรบล่างล็อตใหม่นะครับผม หัวดำนะครับนี่
ลากไปสวย วางหางเรียบร้อย
โอ้ยแนวบ่เห็นเลยนะครับผม
ที่สองก็ได้กำไร
รอฟังเวลาสุดท้ายนะครับกับกรรมการนะครับผมกรรมการบ่สามารถจับเวลาได้นะครับ บังของโบยบินเบิกฟ้านะครับ หายเจ้ากันนะครับผม โอ้ยเสียดายลำตัวนะครับ บินบักดีหนึ่ง